สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลังพาทุกท่านมาลงพื้นที่นะคะ บนเขา เห็นไหมคะ อยู่บนเขาเลยเห็นไหมคะ ท่านผู้ชมโอ้โหสวยมาก สวยมากๆค่ะ ท่านผู้ชมดูค่ะ ว้าว ดูข้างล่างสิ เป็น มันมันสวยมากจริงๆอ่ะ มองเห็นหมดเลยนะคะ สวยจริงๆ งามจริงๆค่ะ นะคะ อยู่บนภูเขาเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนนี้ก็จะเป็น พระตำหนักเสด็จปู่วิริยเมฆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันด้านใน นะคะ จากการ สัมภาษณ์นะคะ สอบถามก็ว่าเป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ รู้สึกว่าอาจารย์เมื่อยปากจังเลยนะคะ ขอจิบก่อน อืม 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 โอ้ย มีแรงแล้วค่ะ ทำหน้าที่ต่อไป สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ เห็นไหมคะ เสด็จปู่ท่านชอบสีแดงนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยนะคะมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ทางซ้ายมือของอาจารย์ก็จะมีพระพุทธรูปปางนั่งสมาธิและปางประทานพรสามองค์นะคะ แล้วก็ทางขวามือของอาจารย์ก็จะเป็น ปางมารวิชัยและปางประทานพรนะคะสามองค์ นะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ จะเป็นที่ประทับของเสมานะคะที่แกะสลักด้วยรูปเสด็จปู่วิริยเมฆที่มีความสวยสดงดงาม แล้วก็ถือว่าเป็นโบราณวัตถุชิ้นสำคัญที่เป็นเสมานะคะที่อยู่โดยรอบของพระอุโบสถได้นำขึ้นมาไว้ที่นี่นะคะเพื่อให้สร้างขึ้นมาเป็นพระตำหนัก แล้วก็ให้สาธุชนนะคะได้มาสักการะแล้วก็ได้มาบูชานะคะเสด็จปู่วิริยะเมฆนะคะดังนั้นธรรมเนียมของการบูชาเสด็จปู่นะคะก็จะมีการตั้งนะโมสามจบบอกชื่อนามสกุล แล้วก็กล่าวขอพรตามปรารถนา นะคะสิ่งที่จะมาสักการะ เสด็จปู่นั้นก็จะมีพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนน้ำแดงพวงมาลัยสีแดงนะคะเราจะสังเกตได้ว่าพระองค์ท่านจะโปรดสีแดงนะคะ สีแดงมากวันนี้อาจารย์ก็ใส่สีแดงมานะคะอาจารย์ก็จะเป็นคนที่โชคดีวันนี้นะคะเสด็จปู่ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะเสด็จปู่ลูกหลานจะได้มาสืบสานสืบทอดพระศาสนาแล้วก็ลูกหลานก็จะได้ มีความ มั่นคงในทุกๆระในทุกๆเรื่องในทุกๆด้านนะคะ อันนี้คือเสด็จปู่วิริยะเมฆนั่นเองนะคะ